เออเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวผมจะไปอ่ะ
ขอดิ
หัวตัวปืนดาบนะ
เออ
ไอ้เดี๋ยวพี่ตายให้ไอ้น้อง
ปืนปืนดาบปืนดาบหัวหัวอย่างเดียวปืนดาบ
บาสขอดีบาส
เอ้ย
ตัว
เอาผ่านผ่านผ่าน
ผ่านเลยอ่ะเออเลย
เออ เอาไงหัวตัวปืนมีดเปล่าหัวตัวปืน
เออเนี่ยผมรอพี่อยู่เนี่ย
ใจเย็นเดี๋ยวนึงพี่กำลังจะไปตายให้บักคำลา
เอามาให้ผมดีบาส
กูเสียวสองพันตบว่ะพี่จะเอาเวทม่วงกับพันมัน ไม่มีใครลงมาช่วยพี่เลยอะ
เนี่ยอยู่เขาเนี่ยอยู่เขาชมพูเนี่ย
เฮ้ยมาเข่าฟ้าดิเฮียมีมีเวทม่วง
ใช่เหรอ
ทุกคนซื้อต่อสามร้อยห้าสิบยังไม่เอาเลยเนี่ย
พี่ไปยิงให้มันตกเล่นดีกว่าขำๆไม่ละ
เฮ้ยเดี๋ยวไปหาเราก่อน
ไม่พี่จะยิงให้มันตกเลยหมั่นไส้
ต้องไม่ต้อง
ไม่อย่าเพิ่งดิ
เร็ว ผมเสียนะเนี่ยพี่
ใจเย็นพี่ขอยิงเวทม่วงให้ตกก่อน
หัวตัวปืนสองร้อยครับ
นี่เอาเลยเอาตำรวจร้อยนะพร้อมจ่ายมา เดี๋ยว
เฮ้ยเฮียพี่ตาย
โอ้โหดูด้วย
โอ้พันกูตกพอดีเลยไอสัตว์
พันตกเหรอ
เออพันตกไอ้เหี้ย
ดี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 
เออพันตกไอ้สัตว์